กีฬาๆเป็นยาวิเศษฮ้าไฮ้ฮ้าไฮ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ ก็ผ่านเข้ารอบ 2 เป็นที่แน่นอนแล้วครับ 100%สำหรับชิงแชมป์โลก 2022 สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงสีของชุดการแข่งขันนะครับว่าสีไหนใส่แล้วปัง ใส่ทีไรชนะทุกที หรือว่าสีไหนไม่ค่อยถูกโฉลก พอใส่แล้วมักจะแพ้คำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ควรขี่จักรยานในการรับชม ในรอบแรกนี้ก็ยังเหลืออีก1แมตช์นะครับที่จะต้องไปเจอกับโดมินิกัน 4 เกมแรกที่ผ่านมานะครับ เราชนะไป 3 เกม แพ้ 1 เกม ชนะตุรกี โครเอเชีย แล้วก็เกาหลี แต่แพ้ให้กับโปแลนด์ ซึ่งแมตช์นี้แหละครับ คอมเมนต์จากแฟนๆก็บอกว่า ไม่น่าใส่สีขาวเลย ใส่สีขาวแล้วแพ้ทุกที ก็มีหลายคอมเมนต์มากนะครับที่พูดแบบนี้ผมก็เลยย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆว่า ที่เราชนะน่ะเราใส่สีไหนบ้างที่ชนะ มาเริ่มกันในแมตช์หยุดโลกนะครับ ไทยล้างตากับตุรกี ซึ่งในแมตช์นี้ ทีมชาติไทยมาในชุดสีดำส่วนสีของชุดลิเบโรนะครับจะเป็นชุดสีขาว ส่วนโค้ชนะครับดนัยด่วนก็ใส่เสื้อโค้ชเขาเรียกชุดอะไรท่านผู้ชมที่มันมีฮูดเนี่ย เพราะว่าอากาศที่โปแลนด์หนาวนะครับ 8-10 องศา ส่วนทีมชาติตุรกีมาในชุดสีแดงลิเบโรใส่ชุดสีดำและสำหรับคาราคูดแมตช์นี้หัวไม่มีสีนะครับ ส่วนทีมงานโค้ชใส่สีแดง ในเกมนี้ชุดสีดำของทีมชาติไทยเอาอยู่นะครับ สามารถพิชิตตุรกีนะครับไปได้ 3-2 เซตสำหรับชุดสีดำนี่มันโหดจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมที่3กันนะครับเพราะเกมที่2นะแพ้โปแลนด์เพราะใส่ชุดสีขาวสำหรับเกมที่3นี่เราก็มาพบกับโครเอเชีย ซึ่งก็เป็นทีมสาวไทยนะครับ ชนะโครเอเชียไป3เซตรวด มาในเกมนี้สาวไทยของเรามาในชุดสีแดง ส่วนชุดของลิเบโรนั้นเป็นสีขาว ผมของพี่ปาวานั้นเป็นสีทอง <laughs> มันเกี่ยวไหมครับเนี่ย ใส่ชุดสีแดงแล้วแรงมันดีนะครับ ไล่ทุบโครเอเชียไปอย่างมันเลย เก่งจริงๆ ชุดสีแดง ส่วนโค้ชของเราก็มาในชุดวอร์มเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งทางด้านของโครเอเชียที่แพ้กับชุดสีแดงของเราเพราะว่าโครเอเชียนั้นมาในชุดสีน้ำเงินลิเบโรใส่เสื้อสีขาว ส่วนทางด้านโค้ชนั้นใส่สีขาวนะครับโอ้เป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยครับว่าโค้ชหล่อในคอมเมนต์ต่างๆ มาต่อกันในเกมที่ 4 นะครับ ทีมชาติไทยเจอกับทีมเกาหลีใต้ มาคราวนี้ก็ยังคงใช้ชุดแดงนะครับ เหมือนว่าชุดแดงเนี่ยจะแรงฤทธิ์ แค่เปลี่ยนที่ตัวลิเบโร่นะครับเป็นชุดสีดำและในเกมนี้เองนะครับแต้มค่อนข้างจะห่างนะครับ เราชนะเกาหลีใต้ ในตัวสำรองก็เลยมีโอกาสได้ลงหลายคนเลยนะครับ ส่วนทีมงานก็ยังคงใส่ชุดวอร์มเหมือนเดิมนะครับ อากาศมันหนาว แต่ข้างในนี่รู้สึกว่าจะใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ มาดูกันทางด้านทีมชาติเกาหลีมั่งนะครับ มาในชุดสีขาวนะครับ ส่วนตัวลิเบโร่เป็นสีดำ ก็น่าเห็นใจเกาหลีใต้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ยังไม่คืนฟอร์มเก่ง ตั้งแต่รายการ VNL มานะครับ ยังหาชัยชนะไม่เจอเลย ส่วนทีมงานสตาฟโค้ชก็ใส่ชุดสีขาวนะครับ ถ้ามีอะไรอยากจะแนะนำผมก็อยากจะแนะนำว่าในแมตช์ที่จะเจอโครเอเชียนะครับ ก็อยากจะให้สาวๆเกาหลีนะครับ หลีกเลี่ยงชุดสีขาว แล้วในแมตช์ที่ทีมชาติไทยจะเจอกับโดมินิกัน ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นยังไงครับ เกี่ยวกับสีของชุดการแข่งขัน ถ้าไม่พูดถึงในเรื่องโชคลาง ผมว่าก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าสีขาวเนี่ยมันจะสว่าง เวลานักกีฬาเราเคลื่อนไหวมันก็จะเด่นแล้วก็สังเกตเห็นได้ง่าย และที่ทัดดาวได้รับการบาดเจ็บในแมตช์ที่เจอกับเบลเยียม ในแมตช์นั้นนะครับ ทีมชาติไทยก็ใส่ชุดสีขาวเหมือนกัน เอาดูเหมือนแอดมินจะพยายามผูกเรื่องกันให้เข้ากันจนได้นะเนี่ย และในส่วนตัวผมว่าชุดสีแดงกับชุดสีดำเนี่ยมันเหมือนมีพลังนะ มันน่าเกรงขาม มันเหมือนมีความขลังอยู่ในนั้นนะ ไอ้เรื่องพันนี้นะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ยังมีอีกนะครับท่านผู้ชมในศึก VNL ที่ผ่านมาที่เราชนะ 5 เกม รวมทั้งเราได้ชนะจีนแล้วก็เซอร์เบีย เราก็ไม่ได้ใส่ชุดสีขาวนะครับ ถ้าอยากรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ 5 ให้ 5 ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ